สุดสัปดาห์ที่ สี่ถึงหก มิถุนายน มีหนังเรื่องไหนทำเงินน่าสนใจบ้าง เราไปชมกัน ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกครับ กับ Fast and Furious ภาค เก้า ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ เป็นรายได้ที่มาจากรัสเซีย สิบสามจุดหก ล้านดอลลาร์ จากเกาหลีใต้ สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ และมาจากจีนสูงถึง สองร้อยสามจุดแปด ล้านดอลลาร์ส่งผลให้ Fast and Furious เก้า ขึ้นแท่นเป็นหนังทำเงินในจีน สูงเป็นอันดับที่ สาม ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด แซงหน้า Godzilla versus Kong ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เคยทำรายได้เอาไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทย หนังเรื่องนี้ได้เลื่อนกำหนดฉายมาเป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้แทนครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่สองครับ กับ The Conjuring The Devil Made Me Do It หรือคนเรียกผีภาค สาม มัจจุราชบงการ ทำเงินเปิดตัวในประเทศไปที่ ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจสำหรับช่วงวิกฤตแบบนี้ และได้ส่งผลให้คนเรียกผี สาม กลายเป็นหนังในจักรวาล The Conjuring Universe ที่ทำเงินเปิดตัวสูงเป็นอันดับที่ เจ็ด ของแฟรนไชส์ โดยแซงหน้า Annabelle Comes Home ที่เคยทำเงินเปิดตัวไปที่ ยี่สิบจุดสอง ล้านดอลลาร์ปัจจุบันคนเรียกผี สาม ทำเงินรวมทั่วโลกไปแล้ว กว่า สามสิบสามจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ เป็นรายได้จากสหรัฐ ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ อังกฤษ สี่ ล้านดอลลาร์ และตามมาด้วยอียิปต์ที่ทำรายได้ไปประมาณ สองแสน ดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทย หนังเรื่องนี้ได้เลื่อนกำหนดฉายมาเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้แทนครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่สามครับ กับ A Quiet Place ภาค สอง ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก ห้าสิบเก้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหก ล้านดอลลาร์ เป็นรายได้ที่มาจากจีน สิบสี่จุดเก้า ล้านดอลลาร์ จากออสเตรเลียประมาณ สี่จุดหก ล้านดอลลาร์ และจากสหรัฐที่ทำรายได้ไปแล้วสูงถึง แปดสิบแปดจุดหก ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้ A Quiet Place ภาค สอง ขึ้นแท่นเป็นหนังทำเงินในสหรัฐสูงเป็นอันดับที่สองประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรองเพียง Godzilla versus Kong เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น ส่วนที่ประเทศไทย หนังเรื่องนี้ได้เลื่อนกำหนดฉายมาเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้แทนครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่สี่ครับ กับ Cruella เป็นหนัง live action ภาคแยกจากดิสนีย์ที่เล่าเรื่องราวอีกมุมหนึ่งของ Cruella de Vil ตัวร้ายจาก หนึ่งร้อยหนึ่ง Dalmatians ที่นำแสดงโดยเอมมาสโตน ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก หกสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วหลายเท่าตัวเลยทีเดียวเนื่องจากหนังเริ่มทยอยเข้าฉายในตลาดต่างประเทศแล้ว ส่งผลให้ในเวลานี้ Cruella ที่เพิ่งเข้าฉายได้ประมาณ สิบ วัน ก็ทำรายได้ทั่วโลกไปแล้วกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ เป็นรายได้จากสหรัฐ สี่สิบสามจุดหก ล้านดอลลาร์ เม็กซิโก สองจุดเก้า ล้านดอลลาร์ และเกาหลีใต้ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทย หนังมีวางกำหนดฉายเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ ห้า ครับ กับ Godzilla versus Kong ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินรวมทั่วโลกไปแล้วกว่า สี่ร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ โดยหนังประสบความสำเร็จมากๆในจีนและออสเตรเลีย โดยในประเทศจีนนั้นทำรายได้ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ออสเตรเลียทำรายได้ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ และที่สหรัฐเองก็ทำรายได้ไปกว่า เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ส่วนที่ประเทศไทย Godzilla versus Kong ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ หก ครับ กับยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เดอะมูฟวี่กระสุนสีเพลิง ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก หนึ่งจุดสาม ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า แปดสิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ เจ็ด ประเทศ โดย สอง ประเทศที่หนังทำเงินมากที่สุดก็คือในตลาดจีนและญี่ปุ่น โดยในประเทศญี่ปุ่นนั้นสามารถทำรายได้ไปแล้วกว่า ห้าสิบเก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้ในเวลานี้โคนันเดอะมูฟวี่กระสุนสีเพลิง ขึ้นแท่นเป็นหนังทำเงินในญี่ปุ่นสูงเป็นอันดับที่สองประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยทิ้งห่างอันดับที่สามไปพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนโคนันอีกภาค อย่างผ่าปริศนาปมมรณะ ก็ทำเงินในญี่ปุ่นไปแล้วประมาณ สิบจุดสาม ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ เจ็ด ครับ กับ Stand By Me Doraemon ภาค สอง ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก สิบหกจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า สี่สิบสี่จุดแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วถึงประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากในสัปดาห์นี้หนังได้เปิดตัวในตลาดใหญ่อย่างประเทศจีน และทำรายได้ไปแล้วสูงถึง สิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ เรียกได้ว่าฉายแค่ สาม วันก็ทำรายได้แซงหน้าทอมแอนด์เจอรี่ที่ทำรายได้ตลอดโปรแกรมฉายในจีนที่ สิบหกจุดสอง ล้านดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนที่ประเทศไทย Stand By Me Doraemon ภาค สอง ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ เจ็ด ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ สิบสอง ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ แปด ครับ กับ Wrath of Man หรือมีชื่อไทยว่า คนคลั่งแค้น ปล้นผ่านนรก เป็นหนังแอคชั่นใหม่ล่าสุดของพระเอกสายบู๊อย่างเจสันสเตแทม ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีกประมาณ สอง ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า แปดสิบสองจุดสาม ล้านดอลลาร์ โดยมาจากสหรัฐ ยี่สิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์ และจากตลาดต่างประเทศอีก ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทย หนังมีวางกำหนดฉายเอาไว้ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ เก้า ครับ กับ Those Who Wish Me Dead ใครสั่งเก็บตาย หนังใหม่ล่าสุดของคุณแม่แองเจลิน่าโจลีที่รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทางอากาศ และได้ให้ความช่วยเหลือเด็กที่ถูกตามฆ่า ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีกประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า สิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ ยี่สิบสอง ประเทศ โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากสหรัฐ เจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ ออสเตรเลีย สองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ และซาอุดิอาระเบียประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ครับ ส่วนที่ประเทศไทย หนังเรื่องนี้ได้เลื่อนกำหนดฉายมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้แทนครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ สิบ ครับ กับ The Lord of the Ring อภินิหารแหวนครองพิภพ โดยนำมากลับมาฉายใหม่อีกครั้ง เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี เป็นหนังเก่าที่เข้าฉายตั้งแต่เมื่อปี สองพันสอง ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น เก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์ โดยหนังต้นฉบับทำรายได้ไปที่ แปดร้อยแปดสิบจุดแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งหลังจากนำกลับมาฉายใหม่อีกครั้ง หนังก็ทำเงินเพิ่มไปประมาณ สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ทำให้ในขณะนี้หนังทำรายได้ทั่วโลกไปแล้วกว่า แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์ครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ สิบเอ็ด ครับ กับดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก สี่จุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า ห้าร้อยจุดสอง ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้ดาบพิฆาตอสูร The Movie ขึ้นแท่นเป็นหนังเรื่องแรกที่ทำเงินในประเทศญี่ปุ่นทะลุหลัก สี่หมื่น ล้านเยนได้สำเร็จครับ ส่วนที่ประเทศไทย ดาบพิฆาตอสูร The Movie ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้วกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ สิบสอง ครับ กับ Tom and Jerry The Movie สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ สามสิบ ประเทศ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณ สอง ล้านดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทย Tom and Jerry ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ สิบแปด ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ สิบสาม ครับ กับ Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ เป็นภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญ สไตล์เดียวกับจอห์นวิก เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สิบหก ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ สิบแปด ประเทศ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทย Nobody ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ สี่จุดห้า ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ สิบสี่ ครับ กับ The Croods A New Age ถึงแม้ในประเทศไทย หนังจะออกจากโรงไปนานแล้ว แต่ในต่างประเทศถือว่ายังทำเงินดีอยู่ โดยเข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสาม หนังใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หกสิบห้า ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ สิบเก้า ประเทศ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณ สองแสน ดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทย The Croods A New Age ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ หกจุดห้า ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ เก้า ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ สิบห้า ครับ กับ Raya and the Last Dragon หนังแอนิเมชันใหม่ล่าสุดจากค่ายดิสนีย์ เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ สามสิบหก ประเทศ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วระบบน่าจะผิดพลาดครับ ที่อัปเดตไปเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ พอมาในสัปดาห์นี้ก็น่าจะกลับมาถูกต้องตามปกติแล้ว ส่วนที่ประเทศไทย Raya and the Last Dragon ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ หกสิบสอง ล้านบาทครับ ส่วน Promising Young Woman กับ Judas and the Black Messiah ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปเรื่องละประมาณ สองแสน ดอลลาร์ ส่วน Mortal Kombat ก็ทำรายได้เพิ่มไปเพียงประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์เท่านั้น และยังมี Monster Hunter ที่ในสัปดาห์นี้รายได้ไม่ได้ขยับแล้วนั่นเองครับ หากคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง เรามีอัปเดตเนื้อหาแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ และสวัสดีครับ